หมานบ่ครับมื้อนี้
บ่ได้เต็มเด้เสี่ย ได้ <laughs> งัว 10 กว่าตัว
โอ้ย มันก็เต็มปานนี้ล่ะ
ยังเหลือหลาย ยังเหลือหลายครับ
บ่
ครับ
ยังเอาใส่ได้อีกหลายอยู่
ใส่ได้อีกหลายอยู่ครับผม
ครับ ราคาเป็นจังได๋มื้อนี้
ราคาไคแน่อยู่ ตัวนี้ซื้อ 14,000 ครับอาจารย์ ตัวนี้
ยังงัวเนื้อก็ยังถืกอยู่
ครับ
พอเล่น
พอมาครับ
ครับ พอไปพอมา พอค้าพอขาย
ครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ นี่ เต็มรถแล้วบ่ผู้บ่าวมื้อนี้ เต็มรถบ่
บ่ บ่ครับ
งัวมันหน่อยบ่หรือจังใด หรือมันแพง
บ่มีงัวครับ งัวหน่อย
โอ้ งัวเข้าหน่อยเนาะ ครับ พี่น้องเฮาบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำหรือจังใดบุ งัวก็เลยเข้าหน่อย
บ่ได้ครูบา
นี่พี่น้อง น้องเพิ่นมากับนายห้างใหญ่ครับ เพิ่นมาก็ว่างัวเข้าหน่อยครับมื้อนี้ หยังห้อยดิเรก ยืนหัวยุ่มๆ นี่หยัง
ซื้อปลาลูกคอก
โอ้โห เบิ่งปลาลูกคอกห้อยดิเรก มีทั้งตัวผู้ตัวแม่บ่นี่
แม่นครับ
ตัวผู้สอง
ตัวผู้งัวนมตัวผู้
โอ้ย น้อยๆ ก็สิเป็นมวยเนาะ ขี้ดื้อ
มีตัวแดงนี่แหละครับ
เอ้า แดงน้อยตัวหนึ่ง สูงก็สิประมาณเมตรจักหน่อยนี่ล่ะพี่น้อง เท่าไหร่แพ็คสาม เปิด
15,000 ครับ
ฮะ
15,000 ครับ
10,500
15,000 ครับผม มองไว้
15,000 ครับพี่น้อง
ตัวน้อยๆ นี่ก็มานลูกแล้วเด้นี่ ตัวแดง
ๆ เฉลี่ยแล้วถืกตัวละ 5,000 แต่ว่าก็เป็นราคาฮ้องก็ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
เอ้า เบอร์โทรไว้เนี่ยครับผม
061
061
086
086
0290
0290
ห้อยดิเรก
ห้อยดิเรกครับผม แล้วละบ่ข้าวน้ำ
แล้วล่ะครับผม
เรียบร้อยเนาะ ครับ ส่วงว่าแล้วปีนี้
ครับ
อ้าว ขอบคุณครับ ห้อยดิเรกครับ อ่ะ ฝากชุดปลาลูกคอกห้อยดิเรกครับพี่น้อง
2 4 6
อันนี้ก็เป็นโคม อันนี้แม่ท้อง อันนี้ก็แม่ท้อง แต่ว่ามันขาถก
เบิ่งอันห้อยธงเพิ่นยกคอกมา อัน เป็น 10 ว่าซั่น ใสมีตัวใดแน่ก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ที่นี่
เอ้า ตัวนี้ได้ยินว่ามานบ่
ครับ ท้อง แต่ว่าเพิ่นมีตำหนิครับ ขาถก
แม่มาน
ครับ
ถกแต่โดนปานใดล่ะ โอ้ ข้าง
จักมันเป็น
ไอออกโตไปแล้วมันถกบ่ หรือว่าเป็นตอน
สังเกตเบิ่งครับ มันเป็นตอนออกโตนี่แหละ
ครับ
แล้วคู่นี่
จักเดือนแล้วมัน
ว่าเพิ่นว่ามันสิคลอดมีนาเด้ครับเจ้าของ
คลอดมีนา
เพิ่นได้ขึ้นไปเอาใบนำเพิ่นไปสม
ผสมหยังก่อนนี่ สมหยัง
สิเป็นบราห์มันนะครับ
สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดครับ
เอ้ย สมหลอดเนาะ
แม่น นี่คู่นี่สมหลอดทั้งหมด
โอ้ ใหญ่ครับ สูงใหญ่ตัวนี้ หัวโล้นพร้อม
ครับ แต่ว่าเพิ่นมีตำหนิ
ขาถก ปกติตำหนิตัวนี้บ่ถ่ายทอดพันธุกรรมครับพี่น้อง
หืม
น่าคือเป็นเหมือนออกมาใส่เข็มหมดเลยเนี่ย
บ่
เท่าไหร่แม่ม่านตัวนี้
มันนั่นคู่นี้เปิดไว้ 47 ครับ
เปิดแพ็คคู่
ครับ
ตัวนี้ก็
ท้อง
จักเดือนตัวนี้
ไล่ๆ กัน
คลอดประมาณมีนา
ครับ เดี๋ยวอันเอกสารนี้ติดตามได้ อันนี้เดี๋ยวผม
จังสอบถามมันห้อยธงเบิ่งคักๆ อีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
เครื่องดำ ตัวนี้ 440 บวกครับ ความสูงตัวนี้สิประมาณ 138 ประมาณนี้แหละตัวนี้
สีเลยครับ ม่วง
ครับ
แล้วก็มีโคมนี่
เท่าไหร่ก่อนนี่ โคมแพ็คนี่
47 ครับ
47,000
ครับ
ราคาฮ้องเนาะ
ครับ ราคาฮ้อง
ต่อได้ ครับ อ่ะ แล้วก็โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวนี้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่
ลูกผู้ คู่นี้
คอกเดียวกันอยู่บ่นี่
แม่นครับ
เพราะว่าเหลียวเบิ่งคือกัน ว่าพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันบ่นี่
คอกเดียวกัน
ครับ ลูกตัวแม่เท่าไหร่ ลูกตัวแม่
คู่นี้เปิดไป 50,000 ครับ
โอ้
สี่ตัว
สี่ตัว อันหนึ่งโคมหนึ่งลูกตัวแม่ อันหนึ่งลูกตัวผู้
50,000
50,000 โคมละ 25,000 ครับพี่น้อง ถ้าแยกอาหารสองเด้อพี่น้อง อันนี้ แต่ว่าราคามันก็อาจจะบ่ซ้ำกันล่ะพี่น้อง เพราะว่า
มี
มี มันเป็นลูกตัวผู้ตัวแม่
อันนี้เป็นลูกตัวนี้ครับ นี่เป็นแย่เพิ่น
แม่นางเนาะตัวนี้
นี่เป็นคู่นี้ ที่จริงมันเป็นชุดสาม
ครับ
แย่ตัวนี้
ตัวนี้แม่นาง เขาเปิดแยกบ่หรือเปิดจังใด
อันนี้ก็เปิดคู่นี้ก็เปิด 30,000 ครับ
30,000
ครับ
ถืกตัวละ 15,000 อ่ะ ง่ายๆ ครับพี่น้อง เครื่องดำ สูงก็สิประมาณ 127 28 อยู่พี่น้อง บ่ขาดดอก อ่ะ
อันนั้นก็เป็นชุดสามครับ
30,000 เนาะ
ครับ คู่นี้
แพ็คนี่
30,000
อันชุดสาม
ครับ อันนี้แม่ลูกอันนั้นเปิด 16,500 ครับ
ใส่แม่ขาวลูก
ขาวลูกน้อย
ผู้น้อย
ครับ
เท่าไหร่ก่อน
16,500 ครับ
16,500 ครับพี่น้อง เอา แล้วก็
มีผู้
ผู้สูงๆ นี่ สายขุนเท่าไหร่
10,500 ครับ
หมื่นนิดๆ
10,500
หมื่นกับ 500 พี่น้อง
ครับผม
เออ หน้าด่างพร้อม
แม่น
ครบเครื่อง
ยังบ่ดอก
โอ้ พี่น้อง
เอามาหลายอยู่
ยกคอก ยกคอกมาอีหลีอีหลอครับพี่น้อง อ่ะ เบอร์โทรละ
092
092
860
860
9601 ครับ
9601
ครับผม
ฮ้อยธงชัย วานรนิวาสครับผม
ต่อรองได้สู้ครับ
ครับ ครับ เนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ผู้ใดมีรถเกี่ยวก็ไปเกี่ยวข้าวให้ฮ้อยธงเลยเด้อ จ่มเปียดๆ อยู่นี่พี่น้อง บ่ทันนั่น เกี่ยวข้าวอยู่ซั่น ถ่ารถเกี่ยวพี่น้อง <laughs> ยัวเพิ่นออกอีกจักคันอยู่ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับผม จักแม่มาน จักโคม จักแม่นางครับ ครบเครื่องครับ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันพุธครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามกุดเรือคำครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับ ทุกมื้อวันพุธครับ สนามนี่พบพ้อกันได้ มื้อนี้เป็นวันพุธที่ 20 ครับ พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้อง ขอกำลังใจเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ไปทางใดละอันนี้ โอ้ แล้วละบ่ข้าวน้ำ
แล้วแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ห้อยคังครับ ทักทายกันจักหน่อย งัวเขายังบ่เต็มครับ ยังบ่แน่น นัดนี้ก็ได้ ยากข้าวยากน้ำอยู่ หลายผู้หลายคนก็ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เอา สู้ๆ ครับ ทุกผู้ทุกคน เบิ่งงัวโคมแดงๆ นี่ก็นะ ห้อยเพิ่นถือเสือกอยู่นี่ เท่าไหร่ละห้อย แม่ลูกอยู่บ่นั่น
ครับ
ลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวผู้ครับ
น่าจะลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม ลูกแรกครับ
นี่ผู้น้อย ท่านฮอดเดือนไปแล้วครับนะ
ประมาณเดือนนี่แหละครับ
ประมาณเดือน ลูกผู้แดงดีคัก โคมนี่พี่น้อง โอ้ ไปทางใดเนาะนี่เนาะ <laughs> สิมาเหยียบโปรตีน นี่ เอา เบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้อง นี่ แม่สูงสิประมาณ 135 เอา ประมาณนี้แหละพี่น้อง 35 บวก เท่าไหร่ล่ะครับโคมนี่
นะครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
16,500 ครับ
16,500
ต่อได้
อ่ะ ราคาต่อได้เนาะครับเนาะ บ่มีตำหนิหยัง มีโคมเดียวบ่ห้อยของเขา
สีเหลืองนะครับ
อ๋อ ออกงัวไทยครับตัวนั้น ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนั่น
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมีย ลางเทื่อผมเห็นนั่นงัวลูกน้อย ผมก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดพี่น้อง ลางเทื่อมันย้านเขาหวงลูกครับ เอาลูกตัวแม่ครับอันนี้ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 127 28 นี่ละพี่น้องตัวนี้ โคมลูกตัวแม่งัวไทย เปิดเท่าใดห้อย โคมลูกตัวแม่
15,000 ครับ
15,000 เนาะ เอา 15,000 กับ 16,500 เบอร์โทรไว้แน่ห้อย
ครับ 080 ครับ
080
6250 ครับ
6250
604 ครับ
604
ครับผม
ห้อย
ห้อยขี้ครับ
ห้อยขี้นะครับเนาะ
ผม
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับห้อย ครับ ครับ สองโคมครับ ลูกตัวผู้กับลูกตัวแม่ อยากได้โคมใดก็ต่อเอาครับพี่น้อง แม่แยกลูกบ่ห้อยรถ
แม่นครับ คุณลูกนอนอยู่พุ่นครับ ขายแยกให้เพิ่นแล้ว
โอ้
ลูกแรก
ปล่อยลูกออกไปแล้ว
ครับ เหลือแต่แม่มัน
เท่าไหร่ล่ะ เหลือแต่แม่
อยากได้ 19,500 นะครับเนี่ย
ฮ้องบ่ ต่อได้บ่
ต่อได้เล็กน้อยเด้อนี่เด้อ
19,500 ครับพี่น้อง
แม่นครับ
สูง 140 บวกครับ
แม่นครับ
ลูกแรกเนาะ แยกไป ครับ
พูดนะลูกเพิ่นหัวรุนหุ่นนอนอยู่พุ่น
ครับ
ไปเด็กได้ไปเลี้ยง
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ แยกไป ตัวแม่ ตัวแม่ ครับ
มึงต้องมันไข่อยู่แล้วล่ะ
ครับ นมไข่จ๋าไข่จางอยู่ บ่มีตำหนิหยังเนาะ ประกันตำหนิให้
บ่มีประกันเบิดทุกอย่างเลย
19,500
แม่น
มีตัวเดียวบ่มื้อนี้
ตัวนั้นมันเจ็บขา มันโดดรถ
โอ้ เอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
098
098
440
440
0821
0821
ครับผม
หอยโลดนะครับเนาะ ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ หอยโลด
ครับผม ครับ
เครื่องดำเด้อพี่น้อง ตัวนี้ สูงใหญ่ครับ
ดีพ่อหัวแม่นี่ ให้ลูกพุ่นน่ะ เพิ่นลูกเพิ่นน่ะ หัวโล้นพุ่นน่ะ
พุ่นบ่ นอนอยู่พุ่นแดงๆ อยู่พุ่นหัว อันอยู่หัวพุ่น ทาเอาขึ้นรถครับ
ขายังไงอยู่เศร้า
มาได้เล็บหลัง
เจ้ามาแล้ว เอาไปไว้หน้าเดี๋ยวนี้อยู่หน้าหัวซะ
สวัสดีครับ ครับผม ของไผละห้อยตัวนี้
ลูกเอิ้น 22 ครับนี่
ของเจ้าบ่
ครับ
เอ้า ว่ามันลูกตัวนี้ว่าแม่นบ่
อ๋อครับ ลูกตัวนี้
โอ้ สีว่ามันนั่นแม่ตัวนั้น
เอิ้น 22 ครับ แม่ลูก
22,000
ครับ
โอ้ จะเป็นพอเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ลูกสองครับ
ลูกที่สอง ลูกตัวผู้ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 135 ครับ แม่ท้องว่างบ่หรือยังไง
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
ประกันตำหนิให้
แม่นครับ
ครับ แข้งขาดี แข้งขาดี ซี่โครง หมดลงหมดลูก 22,000 ต่อได้
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปเนี่ย
ตัวนี้ครับ 16,500 ครับนี่
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
ตัวนี้ลูกสองครับ แต่ว่าท้องว่างคือกันครับ
ท้องว่างคือกันเนาะ เอาสีแดงดีครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ 16,500 ครับ
16,500 เอาแม่แยกลูกครับ น้องเอาไปสมไป
ตัวนั้น
นี่เอา
ลูกตกน้ำตายครับนี่
ฮะ ลูกตกน้ำ
500 ครับแม่นี่
เท่าไหร่ก็
12,500
12,500 ครับพี่น้อง เอาอันนี้ชาเล่ครับ
ครับเด้อ ครบหนึ่งนะ 38 ครับ ครบนี่
38 ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
เพิ่นขี้ไล่คือยังไงครับ
ฮะ
ลูกเพิ่นขี้ไล่ครับ ลูกนี่ละ
ลูกตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ ลูกนี่ละ
ลูกใหญ่เติบแล้วพี่น้อง เป็น
ลูกเป็นสาวแล้ว
โอ้
เอิ้น
สูงเท่าเลย
38,500 ครับ
ลูกนี่สูงอยู่ประมาณ 130 กว่าแล้วพี่น้อง
ครับ
30 บวก
38,500
30 เท่าไหร่ครับ เปิด
38,500 ครับ
38,500 แม่สูง 140 บวก 38,500 ลูกตัวเมีย แม่เป็นจังไดครับท้องว่าง
แม่ผ่านรอบแล้วครับ
สมหยังมา ผ่านรอบ
สมโตครับ
สมโตผ่านรอบ เอ้า ได้ลุ้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
สองอาจได้สาม
ครับ
38,500
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
444
444
8391
8391
ห้อยป้องครับ
ห้อยป้องวานอนเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆ ครับห้อยป้อง ครับผม อ่ะ จัดมาหลายตัวครับมื้อนี้
ครับ ครับ เก้านะครับ
หมานไปแน่ละบ่ครับมื้อนี้
ยังบ่ได้ขายจักตัวครับ
ยังบ่ได้ขายจักตัว โอ้ เป็นจังซี่เนาะ สถานการณ์นี่ ของแท้ เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ ห้อยชัย จังซี่
ได้อยู่ครับ
ทรงนี่ ถ้าผู้ใดอยากเอาเข้าขุนหรือว่าได้หลายหน้าครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
ขาข้างขวามีปัญหา
อายุหลายปานใดห้อยชัย ส่ำนี่
ก็ 2 ปีปลายแล้วครับ
2 ปีกว่า ถามห้อยชัยครับพี่น้อง ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญด้านชาโลเล่ ทั้งงัวขุนงัวพ่อพันธุ์ 145 ได้บ่ความสูง
บ่ได้
สูสีเนาะครับเนาะ
ได้อยู่
ครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง งัวเป็นตาเบิ่งครับ เนื้อโตได้สัดส่วน ลำโตยาว เปิดเท่าใดพ่อเฒ่า
เปิด 30,000
30,000 เพียงๆ เนาะ จังต่อเอา ให้เท่าใดห้อยชัย
โอ้ย ให้เพิ่นรอดน่ะละ งัวซ้ำ
รอดสาม เอา จังคุยกันเบิ่งครับ เอา พ่อเฒ่า ขอเบอร์โทรไปแน่ครับผม
093
093
448
ฮะ
448
093 448
6980
6980 พ่อเฒ่าเนาะครับเนาะ วานอนครับพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากได้ชาโลเล่ใหญ่ครับ เอาเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าเอาไปเข้าขุนนะพี่น้อง
ขาย 20,000 กว่า
กว่าเท่าไหร่
ว่าไว้ 5,000 แต่ว่าได้เท่าไหร่
25,000 ไอ้ เป็นแม่แยกลูก ตอนนี้เพิ่นเป็นจังได๋ล่ะพ่อ ทับสมไปหรือจะท้องว่าง
แล้วน่ะ น้ำเลี้ยงแล้ว
สมหยัง
สมโต สมโตครับ
ได้โดนปานใด
ประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วล่ะ
3 เดือนกว่า สมโต 3 เดือนกว่า โอ้ ชัดเจนเลยเด้ ถ้าตรวจครับ เจ้าของเก่าเพิ่นว่า แม่แยกลูกครับ สูง 145 อัพครับ แม่หัวโล้น สิประมาณลูกสามครับ ในท้อง ถ้ามี เครื่องดำ ห้องเท่าใดก่อพ่อเก่ง ห้องเท่าใดก่อ
25 ห้องน่ะ
ต่อได้อยู่ ครับ เอาเบอร์โทรไปแน่ครับผม
098
098
149
149
1609
1609
ครับ
พ่อเก่ง
เซกา
เซกานคร มีตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะ ฝากงัวงามพ่อเก่งครับพี่น้อง 25,000 เพิ่นว่า สมประมาณ 3 เดือนกว่าแล้ว อยากตรวจอยากเช็คก็คุยกันเบิ่งครับพี่น้อง สูงใหญ่ครับแม่นี่ อาดลาดเลยพี่น้อง
โอ้ มาขายแล้วว่าถึงข้อมูลเลย วันนั้นยังบ่ได้ขายอยู่
<laughs> มิเจผมว่าให้รอดซาวครับพี่น้องคุณเนาะ <laughs> ห้อยซาว ซาวจักหน่อยกับหลอดซาว <laughs> ห้อยกับห้อยมันให้กันมื้อนี้ ก็เลยปล่อยบ่ทันได้ครับพี่น้อง เอ้า สอบถามพ่อเก่งเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แต่มักนำเพิ่น หมานอยู่บ่ห้อยแซกมื้อนี่
เกือบหมานครับ
หึ
เกือบหมาน
บ่ อันขายไปแน่แล้วบ่ แต่ว่าบ่ถึงทุนบ่
ขายแล้วหกตัวครับ
หกตัว
ได้เล่มตัวละ 100 200
ดีแล้วล่ะ
เสื่องเลยบ่
ครับ
หาหมุนไว้แล้ว
เอาก็บ่บูชาเนาะ อาจารย์ใหญ่เด้
ขาย 499
<laughs> ยังบ่ใหญ่อีก ยังบ่ใหญ่บ่ซ้ำนี่
ยังบ่ใหญ่อยู่นี่ ต้องขอบูชาเสือกเพิ่นแล้วนี่ จังหมานคือเพิ่นน่ะนะ
เขาเจ้าปล่อยไปเท่าใดล่ะ ห้อยทุ่ง ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่ โอ้ ตัวแม่พี่น้อง
แม่หมัน
หือ แม่หมัน 43,000 แม่หมัน โอ้ แต่เสียดายควายแท้พี่น้อง ครับ อุ้ย ทั้งอ้วนทั้งปีพี่น้องเลย ความสร้างหน่อย <laughs> 43,000 โอ้ย เตรียมตัวไปเที่ยวเวียดนี่ละ มุ่งตรงมาที่
ครับ ตัวนี้ 21
มุ่งตรงมาที่รถห้อยเวียดครับพี่น้อง
21 เหรอครับ
ห้อยโลด หลายปานใดละปล่อยไป สองตัวนี่ละ ใหญ่ๆ นี่เท่าไหร่ท่านนี่ 35,000 โอ้ย ว่ามันสร้างน้อย อันนี้ก็ได้ อันนี้เท่าไหร่ท่านนี่ <laughs> ควายผู้ล้วนครับ
เดี๋ยว ให้
หลายปานใดละห้อยตัวนี้ สองคู่นี่ 40,000 ผู้ตัวหนึ่ง แม่ตัวหนึ่งครับ สูงก็สิประมาณ 130 ครับพี่น้อง นัดนี้รู้สึกว่าสิเน้นควายครับ มีสองเจ้าครับ เอาขึ้นรถอยู่นี่ เบิ่งห้อยไฟครับ ทั้งงัวทั้งควายเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม
พ่อพันธุ์ครับ รูปหล่อ จ่อยแน่จักหน่อย
ผู้โค้งๆ ครับ เอาไว้ไปเขาขุนครับพี่น้อง
8,000 ครับตัวนี้
8,000 เนาะ เอาเปิดมาหลอดหมื่นครับพี่น้อง เพราะว่าตกน้ำเลี้ยง
ครับ แม่ลูกนั่น 14 ครับ
ตัวนี้ลูกตัวผู้นะครับเนาะ น่าจะลูกแรกนะครับ นี่ สูงสิประมาณ แม่นี่ประมาณ 125 ครับ ลูกตัวผู้ 14,000
ตัวนี้ 8,000
8,000 เอ๋อ ทั้งเลี้ยงทั้งขุนครับ แล้วก็มีควายป่ะครับ นี่บ่ โอ้โห ตาย่านแท้ตัวนี้
อ๋อ 18 ครับ
ลูกตัวผู้ ลูกแรกบ่ครับนี่ ลูกแรก ลูกตัวผู้ หมื่นเท่าไหร่ครับ 18,000 แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง 125 26
125 26 ประมาณนี้
โอ้โห นี่พ่อ โอ้โห นี่ครับ 13,000 ครับ
ด้านหลังผมเนาะครับเนาะ อ่ะ ขออนุญาตหมุนกล้องนะพี่น้อง
แม่ลูกนี่ 13,000 นะครับ
แม่สูง 130
เจ้า 8,000 ครับ
ใส่ลูกเพิ่นตัวใดครับ ลูกตัวผู้คือกันเนาะ แม่สูงประมาณ 130 ลูกตัวผู้นี่พี่น้อง เอาจากตกน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง <coughs> เท่าไหร่ก็ครับคมนี่
18 คือกันครับ
18,000 คือกัน อ่ะ ทั้งนี้บ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ เบิดแล้วบ่ครับ เอาเบอร์โทรหน่อยครับผม
083
083
535
535
9892
9892
ครับ วานอนห้อยไผ่นะครับ
ครับผม ห้อยไผ่ วานรนิวาสครับผม อ่ะ หมานบ่ครับมื้อนี้
บ่ได้ มีแต่ซื้อตื่ม
มีแต่ซื้อตื่ม
ซื้อตื่มแน่ ขายก็ได้ขายสองตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ขายให้เวียดอยู่บ่
บ่ครับ ขายให้คนเลี้ยง
ครับ ครับ เอา ขอบคุณครับผม อ่ะ ฝากห้อยไผ่ครับพี่น้อง
แล้ว 28 แล้วว่าเพียงตัวนี้ ตัวนี้เขาจะซื้อ 30,000 ตัวนี้แล้วจมอยู่ เขาซื้อแล้ว 28
เอา ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้อง ทั้งสนามกุลคำครับ ทุกมื้อวันพุธครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้ เอา คิดว่าแล้วข้าวแล้วน้ำอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ สถานการณ์ก็คือสิกลับมาคึกคักคือเก่าครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ